ทุกคนคือตอนนี้เป็นแบบเรื่องเหี้ยแบบเหี้ยมากนะครับ คือมือถือหายแล้วคือแบบว่า มันหายบน ที่ข้างหน้า GOD ข้างหน้าซอย4คือพยายามหาแล้วแต่หาไม่เจอแล้วก็ ให้แท็กซี่ช่วยหาแต่ว่าเขาบอกว่าไม่เจอ คือตอนแรกที่เข้าไปข้างใน DJ Station อ่ะก็ปกติใช่ป่ะแต่ว่าพอตอนที่ออกมาจากข้างหน้า ก็คือมาถ่ายรูปกับเพื่อนมาเลเซีย แล้วพอรู้ตัวอีกทีก็คือมือถือหายแล้วคือเมื่อกี้เนี่ยร้องไห้ไปแล้ว ร้องไห้แบบจนไม่มีน้ำตาแล้วอ่ะคือมันมือถือหาย คือแบบเสียใจมาก แบบเสียใจมาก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  แล้วรู้สึกว่าแบบ มึงทำไมแบบเรื่องนี้มันต้องมาเกิดกับกูวะ คือจอเป็นคนที่แบบระวังตัวดีมากๆนะแต่ว่า แล้วมัน เกิดขึ้นยังไงก็ไม่รู้อ่ะแล้วอันนี้ก็เป็นช่วงปีใหม่อ่ะมันควรจะเป็นแบบช่วงที่แบบว่ามีแบบ the happiest time ก็คือ ช่วงที่มีความสุขมากที่สุดแต่ว่ามันอาจจะแบบมันอาจจะราบรื่นเกินไป จนทำให้แบบตอนเนี้ยมันต้องมีเรื่องเกิดขึ้นมาก็คือมือถือหายซึ่งมันแบบแย่มากอ่ะแล้วต่อมาก็พยายามหาตรงนั้นประมาณ2 ชั่วโมง หาไม่เจอแต่ว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นแบบทางระบายความรู้สึกที่ดีที่สุดแล้วก็คือแบบ มาบอกให้ทุกคนฟัง คือมันเหี้ยมากอ่ะคือกูก็ไม่รู้ว่ามันมือถือมันอยู่ไหนอ่ะ คือรู้สึกแย่มากอ่ะมันรู้สึกแบบแย่มากจนไม่รู้ว่า คนรู้สึกยังไงเมื่อกี้ก็เลยถามไทสันว่า ไทสันเป็นเพื่อนมาเลเซียที่มานอนอยู่ที่บ้านอะถามว่า แล้วตอนเนี้ยฉันควรจะรู้สึกยังไงเพราะว่าฉันมือถือหาย เขาก็บอกว่าเออเธอน่าจะควรจะรู้สึกเสียใจนะเพราะว่าตอนเนี้ยมันแบบ มันเป็นช่วงที่มือหายใช่ปะแต่ว่าจอบอะ คือแบงแบบมันแบล็คเอาไปแล้วอะในใจอะ คือเฮีย เสียใจมากอะ คือแบบคิดมาตลอดว่าเราน่าจะไม่ใช่คนที่แบบทำมือถือหายใน GOD แต่ว่ามันหายไปแล้ว หนึ่งเลยก็คือแบบว่าเสียใจกับตัวเองที่ทำไมแบบว่าทำมือถือหาย สองก็คือก็เสียใจกับพ่อแม่ว่า เขาน่าจะเป็นห่วงแล้วเราก็ไม่น่าจะทำมือถือหาย คือเสียใจมากแล้วแบบเสียใจมาตลอดทางอะ คือหนูไม่รู้จะหายไงแล้วจริงๆคือแบบ ก็แบบพยายามแบบเปิดไฟไมโฟนใช่ปะ แล้วที่เป็นแบบไฟ friend แบบ help friend อะ เพียงที่เขาพยายามช่วยหา คือพูดกับคนที่แบบขายกัญชาข้างหน้าว่า ถ้าเกิดว่ามีคนหาได้อะให้เอามาคืนเลยแล้วแบบให้เงิน10,000 I said that if someone found it, I'm gonna give them 10,000 for just found it. คือแบบ ขอร้องไห้ก่อนแต่เดี๋ยวมันก็คงจะแบบผ่านไปแหละแต่ว่า มันไม่ควรจะ กูเสียใจอ่ะเสียใจแบบที่ตัวเองทำหายแล้วก็เสียใจที่แบบ ทำไมมันต้องมาขโมยอ่ะไม่รู้อ่ะ หายแล้วก็หายไปแต่ว่า เหี้ยเกิน คือแบบในนั้นน่ะตอนว่า ถ่ายบล็อกไว้แบบเยอะมากใช่ปะ ทั้งที่แบบ กวางโจว เซินเจิ้นฮ่องกงแล้วก็ที่ตอนบล็อกปีใหม่ แต่ว่าถ้าเกิดมันหายหมดอย่างเงี้ยก็ไม่รู้จะทำยังไง คือมันแบบเสียใจที่แบบกะเพราอ่ะ อีกางเกงเหี้ยที่ใส่เนี่ย มันเป็นกางเกงที่แบบของทุกอย่างอะคือมันตกหมดอยู่แล้วอะ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันที่แบบว่าจะบอกว่า ให้หาเจอแต่ว่า ไม่อยากมาร้องหน้าร้องไห้ข้างหน้าไลฟ์นะ แต่คือเมื่อกี้คือร้องแบบ ปล่อยโฮไปเยอะมาก รู้สึกแย่ รู้สึกแย่มากแบบแย่มาก